หอพักนี้มีอะไร สยองยามเที่ยงคืน เรื่องมันเริ่มตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาอยู่หอใหม่ตอนปีหนึ่ง ตอนแรกก็ปกติดีทุกอย่าง จนกระทั่งคืนหนึ่ง เที่ยงคืนตรง ผมตื่นขึ้นมาเพราะเสียงแปลกๆ เหมือนคนลากอะไรบางอย่างอยู่บนพื้น ผมพยายามฟังว่ามาจากห้องไหน แต่เสียงมันดังมาจากทุกทิศทุกทางพร้อมๆกัน ใครวะ ดึกดื่นไม่หลับไม่นอน ผมบ่นพึมพำ ผมตัดสินใจลุกไปส่องที่ตาแมวหน้าห้อง สิ่งที่เห็นทำเอาขนหัวลุกซู่ เงาดำตะคุ่มคุ่มๆเคลื่อนไหวช้าๆ อยู่สุดทางเดิน เสียงลากพื้นยังดังต่อเนื่อง ผมรีบถอยกลับมา ปิดไฟแล้วคลุมโปง รุ่งเช้า ผมถามเพื่อนร่วมหอ เพื่อนบอกว่าไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น แถมยังบอกอีกว่า หอเราไม่มีคนอยู่เต็ม ทุกห้องไม่ได้มีคนเช่า คืนต่อมาเสียงเดิมก็กลับมาอีก ผมตัดสินใจแอบมองจากใต้ประตู คราวนี้เห็นชัดกว่าเดิม เป็นเงาของใครบางคน ตัวสูงโย่ง ผมยาวรุงรัง ลากโซ่เส้นใหญ่ เฮ้ย ใครน่ะ ผมตะโกนออกไป เงาดำหยุดนิ่ง หันหน้ามาทางห้องผม ถึงจะมองไม่เห็นหน้า แต่ผมรู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองมาอย่างอาฆาต แล้วเงาดำก็ค่อยๆ เลือนหายไป หลังจากคืนนั้น ผมไม่เคยได้ยินเสียงอะไรอีกเลย แต่ผมรู้ว่ามันยังอยู่ที่นี่ ที่หอพักแห่งนี้ รอคอย ใครบางคน หรืออาจ รอผม